สวัสดีค่ะ พบกับวรดาผ้าคามอีกแล้วนะคะ วันนี้วรดาผ้าคามก็มารีวิวสินค้าสวยๆให้แม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เมื่อวานวรดาไปฉีดวัคซีนก็อาการก็ดีอยู่นะคะ ไม่เป็นไรแล้วก็ที่เจ็บในด้านในก็ดีขึ้นค่ะพอไปพบคุณหมอก็ยังเจ็บอยู่ก็ขอบพระคุณคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ โทรมาถามไลน์มาถามนะคะ ก็เจ็บนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะนะคะวรดาก็พยายามพักผ่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ในคลิปนี้วรดาก็จะมีผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงฉีกกวางผ้านิ่มนะคะ เอามานำเสนอในราคาที่ไม่แพงนะคะวรดาจะนำเสนอเลยนะคะ
ใส่น้ำหลาย
อันนี้เป็นผ้า ชิ้นนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผ้าถุงนั่นแหละค่ะ แต่ที่ยังไม่เย็บนะคะ เป็นชีกวางนะคะ เนื้อชีกวางนี่ จะนิ่มค่ะ จะนิ่มนะคะ ชีกวางสองตะกอนิ่ม อันนี้เป็นลายดอกอินทนินนะคะ สวยงามมีหัวปุกปุยด้วยนะคะ ปกติรุ่นนี้จะขายกันอยู่900นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะวรดาก็เอามาขายถูกๆนะคะ ขายพิเศษนะคะ ลายดอกอินทนินนะคะ มีผืนเดียวนะคะ <coughs> เป็นสีน้ำทะเลนะคะ สวยนะคะวรดาขายเพียง700 บาทนะคะ number 1นะคะ number 1นะคะ สวยงามนะคะ ตัวจริงยิ่งสวยนะคะ เป็นสีน้ำทะเลสะท้อนนะคะ ลายดอกอินทนิน มีผืนเดียวนะคะวรดาจะติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ FC ทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะคะวรดาจะชัดเจนนะคะ ถ้าเบอร์ไหนที่ขายไปแล้วก็จะบอกว่าขายก็จะนำเสนอเบอร์อื่นให้นะคะ จะไม่ทำแบบสุกเอาพอกินที่ส่งไปให้เลยนะคะวรดาก็จะทักทายถามก่อนนะคะว่า number นี้เหลือได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะวรดาก็ชัดเจนในการขายนะคะ number 1นะคะ มีลายดอกอินทนินนะคะ สวยงามมากค่ะ มีผืนเดียวนะคะวรดาขายถูกๆนะคะ เพียง700 บาทนะคะวรดาติด number ไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการที่ไม่หลงนะคะวรดาติดไว้เลยนะคะ ติดไว้ให้ทุกคนเลยนะคะ มี number นำเสนอให้เลยนะคะ ติดไว้เลยเพื่อไม่หลงนะคะ เพื่อไม่หลงแล้วก็ไม่สับสนนะคะวรดาติด number ไว้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ มีผืนเดียวค่ะ700 บาทนะคะแม่ผ้านิ่ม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 ค่ะ ค่ะ เรียกว่า ชีกวางสองตะกอนะคะ เนื้อผ้าจะแน่นนะคะคำว่าชีกวาง อันนี้ก็คีกวางนะคะ เป็นครึ่งท่อนค่ะ อันจะออกสีฟ้านิดนึงนะคะ มีหัวปุกปุยด้วยนะคะ จากราคา 990 เหมือนกันแต่ ขายแค่700 บาทนะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิมค่ะ ครั้งละ50 บาท เอากี่ผืนก็50 บาท สวยนะคะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ ไม่ได้มีหลายผืนนะคะ มีหัวปุกปุยสำหรับ คนที่อยากไปโชว์หัวนะคะโอเคเลยนะคะ สวยนะคะ number 2นะคะ ตัวนี้จะอยู่ใน EP 97 นะคะ เวลาจะลงไปนะคะ197 นะคะ EP 197 นะคะ number 2นะคะ number 2นะคะ สวยงามมากค่ะ ลายต้นสดโบราณนะคะ โบราณใหญ่นะคะ สวยนะคะ ค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นค่ะ แคปหน้าจอได้นะคะแม่ๆทุกคนนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ number 2ค่ะ โอเคนะคะวรดาจะติด number ไว้ให้เลยนะคะ ติด number ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะ อันนี้เป็นเคนมือ2ตะกอนะคะ ถ้าจะไม่ จะไม่นิ่มเท่า คีกวางนะคะ อันนี้มาแล้วมาอีกนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ สวยนะคะ ขายทุกรอบหมดไปแล้วนะคะ ลายยอดนิยมนะคะ เพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามนะคะ ลายบันไดสวรรค์ก็มีผืนเดียวนะคะ600 บาทนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ number 3นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ สวยงามมากนะคะ ไปตัดชุดแสกก็สวยนะคะ ไปตัดสปายตัดกระโปรงเอได้นะคะ ไปตัดเป็นทวิตก็สวยค่ะ เป็นจีบนะคะ ทวิตจีบหรือรูดก็สวยนะคะ ทรงปลาก็สวยนะคะ number 3นะคะ number 3นะคะวรดาติด number ไว้ให้ทุกอันเลยนะคะ ติด number ไว้เลยนะคะ ตามมาด้วย number 4นะคะ number 4ก็ลายเพิ่งมาเหมือนกันนะคะ สวยงามนะคะ จตุคามใหญ่นะคะ600 บาทเหมือนกันนะคะ สีสวยเข้มเนื้อแน่นนะคะ เป็นคามแท้เลยนะคะคามเข้มนะคะ สีจะไม่ออกฟ้านะคะ เป็นสีคามนะคะ บางทีมันก็จะเป็นเงาแสงไฟนะคะ เงาแสงไฟเราคิดว่าเป็นสีฟ้าไม่ใช่นะคะ เป็นสีคามนะคะ จตุคามใหญ่นะคะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ600 บาทเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ number 4นะคะ number 4ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามสุดๆเลยค่ะ เอาไปฝากไปต้อนเป็นของฝากใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ช่วงโควิดเราไปหากันไม่ได้เราก็ติดต่อหาส่งความรักให้กันได้นะคะ ส่งความรักให้กันได้นะคะ number 4นะคะ number 4ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็2 ตะกอนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นลายฟันปลาเสียบนะคะ เพราะปกติฟันปลาจะมีชั้นเดียว อันนี้เป็นฟันปลาเสียบนะคะ สวยนะคะลายนี้มี2ผืนเท่านั้นนะคะ2ผืนเท่านั้นนะคะ600 บาทนะคะ ราคาคลิปต่อคลิปนะคะ ดูแต่ละคลิปก็เป็นราคาเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ละคลิปดูในคลิปนะคะ number 5ค่ะ600 บาทนะคะ600 บาทเท่านั้นนะคะ600 บาทนะคะแคปหน้าจอได้ค่ะ600 บาท โอเคนะคะ number 6นะคะ
ขนาดโตได้ค่ะเธอสิเฮาตั้งแต่นั้น เห็นบ่ ถ้าเฮานี่ก็พังแต่ก็หันได้ก็เขาถูกเด้อ
กล้องค่ะ number 6ให้ย่าหน่อยดิ number 6นะคะ
อีหลี
number 6ค่ะ
บ่แล้วล่ะเป็นรู้ขนาดไปเถอะ ใจเว้า อันนี้มันบ่ได้เว้านะ
แคปหน้าจอได้นะคะลายเดียวกันนะคะ
นี่อย่าไปพิดกับเขาเด้อไปเพื่อน
โอเคนะคะ600 บาทจ้า แคปหน้าจอได้นะคะลายเดียวกันนะคะกับเบอร์5วรดาหยิบผิดไม่เป็นไรนะคะก็ number เดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้วรดาก็ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนวรดานะคะ ที่โทรมาหาแล้วก็โทรมาคุยด้วย ขอบพระคุณทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ เพราะวรดารอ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 นะคะ รอให้ up ขึ้นได้1,000 sub เราจะไลฟ์สดได้เราจะสะดวกในการยกสินค้าให้ดูอีกนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะคะ สวัสดีค่ะ